ยกให้เธอเป็นรักสุดท้ายของชีวิต ชีวิตรักรอนบรรจงสร้าง สำหรับดารานักแสดงอาวุโสอย่างรอนบรรจงสร้าง ชื่อเล่นอี๊ด หรือชื่อจริงคือถิรยุทธ ตันติพิพัฒน์ เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปี หลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีในบทบาทของดารารุ่นพ่อในยุคปัจจุบัน รอนบรรจงสร้าง เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบลงนิตยสารและมีผลงานแสดงมิวสิกวิดีโอ ส่วนผลงานการแสดงเรื่องแรกก็มาจากภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสิน ออกฉายเมื่อปีพุทธศักราช 2530 ได้แสดงคู่กับดาราสาวสวยแห่งยุคอย่างแหม่มจินตลาสุขพัฒน์ และรอนบรรจงสร้างก็โด่งดังมากจากบทบาทพระเอกหนุ่มธำรงโกธรรม หลังจากนั้นก็รับแสดงละครภาพยนตร์อีกมากมายหลายเรื่อง โดยบทบาทในการแสดงที่ได้รับก็มีอย่างหลากหลาย ทั้งบทนำ บทรอง และบทร้าย ปัจจุบันมีผลงานละครอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่ออกอากาศทางช่องน้อยสี เช่นเรื่อง สุดแต่ใจจะไขว่คว้า สี่แผ่นดิน บาดาลใจ เพียงใจที่ผูกพัน เงารักลวงใจ คู่เดือด และรอนบรรจงสร้างก็ได้รับรางวัลมากมายเช่น รางวัลโทรทัศน์ทองคำ สาขาดาราสนับสนุนชายดีเด่น จากละครเรื่องกตัญญูประกาศิต ทางด้านชีวิตรักและชีวิตครอบครัวนั้น รอนบรรจงสร้าง สมรสกับดารานักแสดงบทดาวร้ายร่วมช่องอย่างกล้วยปรารถนาสัตนุกร ดาราสาวฝาแฝดของสาวก้อยปาริฉัตร และในปัจจุบันยังครองรักกัน และร่วมกันทำงานเบื้องหลังผลักดันกันในหน้าที่ผู้จัดละคร ซึ่งก่อนหน้านี้ทางทีมงานได้มีโอกาสได้รู้จักประวัติของทั้งคู่ ของคุณรอนบรรจงสร้างและกล้วยปรารถนา ก็ไม่ธรรมดา เป็นความรักที่ดีต่อกันมาก โดยทั้งคู่เคยให้สัมภาษณ์ไว้กับนิตยสารชื่อดัง เกี่ยวกับทัศนคติจากคู่รักคู่นี้ และเล่าถึงเส้นทางความรักของทั้งคู่ที่มากกว่า 30 ปีแล้ว ปกติไม่ค่อยจะคุยเรื่องนี้ให้ใครฟังนะ คือจริงๆแล้วกล้วยกับพี่อี๊ด รอน นี่รู้จักกันมานานแล้ว อยู่ในวงการด้วยกันมาตลอด เมื่อก่อนนี้กล้วยก็แซวๆเขา โดยที่ไม่ได้คิดอะไร มันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่ชีวิตเราทั้งคู่ได้พบกับอะไรหลายอย่าง พอมาเจอกันจากความที่ไม่เคยสนใจในจุดนี้ ก็มาคิดว่าทำไมเราไม่มาลองคุยกันดีๆ เพราะต่างคนต่างก็ผ่านอะไรมาทั้งคู่ ก็ดีนะถือว่าตัวเองยังมีบุญ ทุกคนก็ว่าอย่างนั้น อีทเป็นคนดีมาก ตั้งแต่คบกันมาไม่เคยสร้างความหนักใจอะไรให้กล้วยเลย เวลาทำงานเขาก็รับผิดชอบ ตรงเวลามาก ไม่เหลาะแหละ ไม่เที่ยว ไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่ แล้วก็รักแม่มาก รักที่บ้านมาก เสร็จงานก็คือกลับบ้านไปหาแม่แล้ว อย่างกล้วยยังมีบ้าง ถ่ายละครเสร็จไปทานข้าวกับเพื่อน ไม่ใช่ว่าอีทไม่มีเพื่อนนะ เพื่อนเยอะด้วยแหละ แต่เขาเป็นคนแบบนี้แหละ แล้วมีทายาทไหม ไม่มีทายาทค่ะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ เคยไปปรึกษาหมอ ทำขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์ทุกอย่าง หลายครั้ง จนพี่อีท รอน เขาบอกว่าสงสารเรามาก เพราะเราใช้เวลามานาน เลยตัดสินใจว่าคงจะอยู่กันสองคนแบบไม่มีทายาทนี่แหละ